ถ้าคุณเป็นคนขี้เกรงใจและไม่กล้าปฏิเสธคน ผมอยากให้คุณฟังคลิปนี้ ลองคิดดูให้ดีครับว่าคุณเป็นเหมือนที่ผมพูดหรือเปล่า คิดภาพตามผมดูดีๆนะครับ สมมติว่ามีคนคนหนึ่งเนี่ยเดินเข้ามาแล้วขอความช่วยเหลือจากคุณ การที่คุณจะปฏิเสธเขา คุณจะคิดอยู่อย่างน้อย2ทางเลือกนี้ 1ครับ ถ้าเราไม่ช่วยเขา เขาจะต้องลำบากแน่ๆ หรือ2ครับ ถ้าเราไม่ช่วยเขา เขาจะต้องหาว่าเราเป็นคนไร้น้ำใจแน่ๆ คุณกลัวเรื่องไหนมากกว่ากันครับ ถามจริงๆ ผมเคยลองตั้งคำถามนี้กับตัวเองเหมือนกันว่าผมกังวลข้อ1หรือข้อ2มากกว่ากัน คำตอบออกมาว่าผมกลัวว่าคนจะมองว่าผมไม่ดี ผมกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าผมเป็นคนแล้งน้ำใจ ผมเลยให้ความช่วยเหลือเขาไป ผมเลยไม่ปฏิเสธเขา กลายเป็นคนขี้เกรงใจ เพราะกลัวว่าใครจะมองเราไม่ดี หลังจากที่ผมตกผลึกในข้อนี้ว่าผมไม่ได้ทำไป เพราะว่าผมอยากจะทำ แต่ผมทำไปเพราะผมอยากจะดูดีในสายตาคนอื่น ผมเลิกเลยครับ ผมเลิกวิธีการคิดแบบนั้น กลับมาคิดด้วยตัวเองว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าผมช่วยได้ ผมก็ยินดีช่วย แต่ถ้าเรื่องไหนผมช่วยไม่ได้ มันทำให้ผมลำบาก ผมก็จะไม่ช่วย ทีนี้ครับ หลังจากนั้นเวลามีคนมาขอความช่วยเหลือกับผม ถ้าผมช่วยได้ผมช่วยเลย แต่ถ้าเกิดว่าเรื่องไหนมันทำให้ผมลำบาก ทำให้ผมต้องเดือดร้อน ผมจะพูดไปตรงๆเลยครับว่าไม่สะดวก ไม่ได้ ไม่โอเค ผมไม่กลัวแล้วครับว่าคนอื่นจะมองผมยังไง เพราะผมรู้ดีว่าตัวเองเป็นคนยังไง ความภาคภูมิใจ ความดีความงามมันเกิดขึ้นจากภายในของผมเอง ไม่ใช่คนสรรเสริญเยินยอ ต่อให้คนจะบอกว่าผมเป็นคนแล้งน้ำใจที่ไม่ช่วยเหลือเขา ผมไม่แคร์เลยครับ ผมไม่สนใจ เพราะผมรู้ดีว่าหากเรื่องนี้ที่เขาขอมันไม่ลำบากเกินไป ผมก็ยังคงให้ความช่วยเหลืออยู่ดี และการที่เขาก่นด่าสาปแช่งเรา นั่นเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ประโยชน์อย่างที่เขาสมควรที่จะได้ และหากเขาสมหวังก็จะเป็นเราที่ผิดหวัง วิธีการนี้ครับจะช่วยให้คุณกลายเป็นคนที่กล้าปฏิเสธคนมากขึ้น เป็นคนที่ไม่ติดเป็นคนขี้เกรงใจ คุณแค่กังวลว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไงกับคุณต่างหาก ลองเปลี่ยนแนวคิดนี้ดูครับ แล้วเราจะกล้าปฏิเสธคนมากขึ้น